อั้ม พัชราภาอัปเดตความรักถึงขั้นเอ่ยปากไฮโซพกห้ามทำสิ่งนี้ในวันเกิดเด็ดขาด เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักซุปตาตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อกับไฮโซหมื่นล้านอย่างไฮโซพกซึ่งล่าสุดในวันนี้อั้มนั้นได้ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจความรักครั้งนี้ไม่หวือหวาแต่แฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้สาวอั้มนั้นยังถึงขั้นเอ่ยปากว่าวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดไม่อยากให้ไฮโซพกต้องซื้อของขวัญให้ปีนี้อั้มของดของขวัญอยากให้ไฮโซพกนั้นโฟกัสกับเรื่องงานและนำเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่น อั้มเองก็พอที่จะหาเงินได้นอกจากนี้อั้มยังเผยว่างานวันเกิดก็ยังจัดอยู่ตามปกติแต่ต้องให้ทุกคนตรวจก่อนเข้างาน แต่เพื่อนๆอั้มทุกคนก็อยู่บ้านงานนี้หายห่วง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ